สวัสดีครับพบกับผมนะครับล็อกแห่งฟอร์ดพระนครนะครับบนถนนเกษตรนวมินทร์นะครับ โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งครับเดี๋ยววันนี้เราพามาชมรถแต่งคันหนึ่งครับรู้สึกว่ามันเท่มากครับวันนี้นะครับมาพร้อมกับตัวรุ่นรถนะครับมันจะเป็นรุ่น XLT นะครับจัดเต็มมาเลยนะครับกับชุดแต่ง Hamer นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตั้งแต่ในส่วนข้างหน้าเนี่ยมันมีแต่งอะไรไปบ้างนะครับเริ่มจากกระจังหน้าด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นทรงเอ่อ Raptor นะครับพร้อมกับโลโก้นะครับ FORD นะครับเป็นสีดำนะครับเข้มๆตัดตัดกับตัวสีรถนะครับสีขาวในส่วนของ FORD เนี่ยลูกค้าเลือกได้นะครับว่าจะเป็นสีแดงหรือสีขาวหรือว่าจะเป็นสีส้มนะครับแล้วแต่ตามความสมัครใจของลูกค้านะครับมาพร้อมกับในส่วนของสกู๊ปด้านหน้านะครับขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะ ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับก็คือค่อนข้าง match กับตัว body ตัวใหม่รถของเราเลยนะครับพร้อมกับอีกตัวแรดตัวนี้นะครับก็เพิ่มความบึกบึนนะครับเพิ่มความแข็งแกร่งก็คือเหมาะกับตัวสัญชาตญาณของตัวแรดป่านะครับก็คือมันเหมาะเหมาะกับรถคันนี้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวมาดูด้านนี้นะครับด้านนี้นะครับมันจะมีตัว ไฟนะครับไฟหน้าเนี่ยของเราเนี่ยเขาเรียกว่า C clamp นะครับ C clamp เนี่ยก็คือจะมีในส่วนของไฟเอ่อไฟด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหลอด แอล อี ดี พร้อมกับไฟเลี้ยวด้านด้านตรงนี้ครับมันจะเป็น แอล อี ดี นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามันมันลักษณะเป็นยังไง อ๋อหล่อๆกันไปเลยครับเป็นไงสวยไหมครับ อันนี้ก็คือจัดเต็มมาให้กับลูกค้าเลยครับลูกค้าบอกว่าขอแบบนี้เลยเราก็จัดให้เลยนะครับพร้อมกับในส่วนของหลอด แอล อี ดี ด้านหน้าแบบนี้นะครับก็คือจะเป็นตัวสีส้มนะครับตัวนี้นะครับสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นสีส้มหรือว่าจะเป็นสีขาวนะครับก็ทำกันเข้ามานะครับไฟตัดหมอกของเรานะครับก็จะมีให้สองข้างนะครับไฟตัดหมอกของเรานะครับจะทำงานแค่ตอนเวลาที่คุณลูกค้านะครับหมุนพวงมาลัยไปทางขวาหรือว่าทางซ้ายหมุนทางขวาก็ติดทางขวาหมุนทางซ้ายก็ติดทางซ้ายนะครับ อ่ะมาดูด้านข้างกันเลยครับมาเร็วๆเลยวันนี้นะครับอ่ะด้านข้างนะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวคิ้วล้อนะครับขนาดหกนิ้วนะครับพร้อมหมุดนะครับอันนี้ก็คือมีหมุดมาให้เลยเสริมความ เท่ก็คือให้มันเหมาะสมกับตัวรถที่มันยกสูงอะนะมันจะได้แบบดูแล้วบึกบึนเวลาที่เราจะไปขึ้นเขา หรือว่าเราจะไปลุยอะไรในส่วนของเกาะอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมันมากับพร้อมกับยาง อาร์ ที นะครับตัวนี้ก็จะเป็นพร้อมลุยแต่ว่าวิ่งในทางเรียบเนี่ยก็ยังนิ่มให้อยู่นะตัวนี้ ขนาดยางของเขาเนี่ยมันเป็นขนาด วงวงล้อนะวงยางก่อนนะจะอยู่ที่สามสิบสามนะ แล้วก็หน้ายางจะอยู่ที่ สิบสองจุดห้า นะครับมาพร้อมกับวงล้ออยู่ที่ยี่สิบนิ้วนะอันนี้ก็จะเป็นลายออฟโรดเลยเท่ๆแบบนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของหนุนหนุนหัวโช้คนะครับ ตัวนี้จะหนุนไปอยู่ที่ประมาณ สอง นิ้วนะครับ พร้อมกับยาง ยี่สิบ นิ้ว มันก็จะทำให้รถเนี่ยดูสูงขึ้น ดูบึกบึนขึ้น ดูเท่ขึ้นนะ แล้วก็สติกเกอร์ด้านข้างนี่ลูกค้าเลือกมาเลย ขอเป็นแบบนี้เลย เป็นแรดแบบนี้นะ มันจะได้เหมาะกับตัวตัวสกู๊ปด้านหน้า ก็เท่ๆ ตาแดงๆแบบนี้ สติกเกอร์มันมีหลายแบบนะ ถ้าลูกค้าอยากได้แบบไหนก็เดี๋ยวมีลายให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าอะไร หรือว่าจะเป็นลายสาดโคลนหรือว่าจะเป็นลาย Ranger อะไรต่างๆ ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะ ตัวนี้มันเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน นะที่บอกนะครับ ตัวนี้ก็เอามาแต่งเป็นออฟโรดกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้มันจะมากับเทอร์โบเดี่ยวนะ แรงม้ามันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะ แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะ ไม่รู้จะเอาแรงบิดไปใช้อะไรกันเยอะนะ ก็ขึ้นเขาอะไรก็สบายๆอยู่แล้วเมืองไทยนะ กับรถตัวคันนี้ Ranger ตัวใหม่คันนี้เลยนะ อ่ะ มา <coughs> เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันก่อนนะครับ ก่อนจะไปถึงภายในนะ อ่ะด้านข้างของเรานะครับก็มีตัวพิเศษนะครับ ที่แต่งเพิ่มขึ้นมาจะเป็นตัว rack หลังคาใช้งานได้จริงโหแม่งโคตรทนเลยโคตรแข็งเลยนะ เนี่ยตัวนี้มันจะปาเป็นของยี่ห้อของ Hamer นะครับ ตัวนี้ก็รองรับน้ำหนักได้เป็นร้อยกิโลนะ เวลาที่ลูกค้าจะขึ้นเขา หรือว่าจะไปเที่ยวแคมปิ้งอะไรต่างๆ เสื้อผงเสื้อผ้าก็แบกกันไปได้เลย ก็ขึ้นข้างบนนี้ไปเลยนะ ก็รองรับไว้อยู่แล้วก็ แรงดีแข็งแรงแข็งแรงมากนะ แล้วก็ส่วนด้านข้างก็จะมีไฟเวลาไปในเขา อยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ยมันมองไม่เห็นอะไรเลย อยากจะส่องสัตว์นะ ก็ส่องได้เลยสามร้อยหกสิบองศา ก็ส่องได้รอบทิศเลย นะ หมดเลย แล้วก็อันเนี้ยเราเรามาแบบพิเศษ สมมุติว่าลูกค้าเนี่ยไปขึ้นเขาเจอพวกเนินทางลาดชันอะไรต่างๆเนี่ย บันไดที่มันมากับโชว์รูมเนี่ยบางทีอาจจะไม่ทนเหมือนตัวออฟโรดของเรานะ ตัวนี้ของเราเนี่ย ติดตั้งมาให้เพิ่มนะครับ ก็เป็นตัวของ Hamer นะ ตัวนี้โคตรทนโคตรแข็งเลยเนี่ยเหยียบนะ แบบทนมากเวลาแบบโดนหินโดนอะไรเนี่ย มันก็จะแบบ คงรูปไว้แล้วก็จะไม่ได้ไปต้องไปโดนในส่วนของ body อะไรต่างๆ ตัวรถเนี่ยรถมันจะได้ไม่ต้องเสียหายด้วย นะ แล้วก็มีไอตัวรองจับมาให้ด้วย Ranger สีดำด้านป้องกันรอยเล็บ <coughs> แล้วก็ตรงนี้ก็มีครอบให้ด้วยนะ อันนี้ก็แต่งเพิ่มมาจัดเต็มมากคันนี้ ด้านหลัง <coughs> รุ่นใหม่ รุ่นใหม่ของเราเนี่ยมันเอาโช้คเนี่ยมาไว้ข้างนอกแล้ว นอกแชสซีแล้วเอามาไว้ข้างนอกทำไม เพื่อที่ว่าเวลาลูกค้าขับรถด้วยความเร็วสูง เวลาที่จะเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้รถเนี่ยมันเกาะตัวมากยิ่งขึ้นนะ ตรงนี้มันก็ เหนือกว่าคู่แข่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโช้คเรื่องอะไรนะ มันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ เลยทีเดียวตัวนี้นะครับ แล้วก็สติกเกอร์ก็เป็นนี่เลยเป็นสติกเกอร์ออฟโรดนะครับ อันนี้ก็ ติด Wildtrak นะ เท่ๆนะ หลอกๆนะ หลอกนิดนึง <laughs> มามาดูด้านข้างกันดีกว่า มาดูด้านหลังด้านหลัง ด้านหลังเราติดอะไรเพิ่มไปบ้างเอาตั้งแต่ด้านบนลงมาเลยแล้วกัน ด้านบนมีอะไร มีนี่เลย Hamer เลยของ Hamer ตัวนี้มันเปิดปิดด้วยกุญแจรีโมทนะ ก็ป้องกันน้ำป้องกันฝน แล้วก็ในส่วนตรงนี้ป้องกันในส่วนของเวลาที่มีสัมภาระที่มันมีของมีค่าอะไรต่างๆ แล้วก็เก็บท้ายรถได้เหมือนเหมือนพวกรถเก๋งอ่ะเขามีท้ายรถเราก็มีท้ายกระบะเหมือนกันเราก็เก็บได้นะครับ เราก็ใช้เพียงแค่กุญแจเนี่ยเปิดปิดก็ใช้ได้เลย มาพร้อมกับกาบข้าง กาบข้างเราก็ติดเพิ่มขึ้นมานะ เป็น FORD นะ เท่ๆเข้มๆก็คือตัดกับสีขาว แล้วก็พร้อมกับตัว Ranger นี่ Ranger เห็นไหม Ranger เขาปั๊มมาแล้วนะ ปั๊มมาแล้วแต่ว่าเขาอยากเท่อยากตัดให้มันโดดเด่นเขาก็ติดตัวซิลิโคนเพิ่มเติมเข้าไป ก็จะติดเพิ่มเข้ามาให้เลยนะ ติดเท่ๆแบบนี้เลยก็ตัดจนจะได้เห็นชัดว่าเป็น Ranger นะครับอ่ะต่อมาอันนี้จะเป็นในส่วนของกันชนด้านท้ายกันชนด้านท้ายนี่ใช้ได้จริงนะไม่ใช่ของหลอกนะอันนี้ของจริงเลยนะเนี่ยลองมาเหยียบลองมาอะไรได้นะตัวนี้เป็นของ Hamer นะราคาดีตัวนี้ใช้งานได้จริงห่วงนี่ก็ใช้ได้จริงนะเวลาที่แบบติดหลงติดหลุมติดบ่ออะไรอย่างเงี้ยใช้สลิงอะไรเนี่ยแล้วก็ลากตัวนี้ได้จริงเลยเนี่ยทนมากเลย แล้วก็แข็งมากตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็มีไฟถอยให้ด้วยส่องสว่างมากตัวนี้ <coughs> นะ ก็โดยรวมก็จะมีอยู่ประมาณนี้รอบคัน เดี๋ยวไปดูภายในนิดนึงอ่าลืมบอกลืมบอกนี่นี่ของดีของดีนี่ Hamer Hamer เหมือนกันอันนี้ก็เปลี่ยนจากตัวไอตัว sport bar ที่เขามีมาให้เราก็ติดเป็นตัวนี้เพิ่มเข้าไปนะ ก็เพิ่มความเป็นออฟโรดก็คือให้มันเต็มคันไปเลยกันทีเดียว ตัวนี้เท่แบบนี้กันไปเลย นี่นี่ทนแข็งมากเนี่ยใช้งานได้จริงนะ เยี่ยม อ่ะเดี๋ยวมาดูภายในนิดนึง ภายในเนี้ยมันเป็นตัว XLT นะเบาะมันก็จะเป็นเบาะผ้า แต่ว่านี่นี่ดูดูมี push start มาให้แล้ว push start smart entry นะ อันนี้ก็มีมาให้หน้าจอก็เป็นอันเนี้ย Sync โฟร์ เอ นะ ตัวนี้ สิบ นิ้ว สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะ ก็มี FORD Pass เหมือนกันในส่วนของ FORD Pass ใช้งานยังไงเนี่ย ผมทำคลิปไว้ให้แล้วนะ ก็ไปดูกันเอานะ ในช่องของผมนะ logford นะ <coughs> แล้วก็อันนี้ก็หน้าจอก็เป็นเรือนไมล์ออดิตอนนี่ เดี๋ยวเปิดให้ดูความเท่มันเป็นยังไง นี่เป็นไง โชว์ความเท่ของตัวรถหน่อย ตัวนี้มันจะมากับเกียร์พร้อมเกียร์นะครับหก speed นะหก speed ของเราเนี่ยมันเล่นเป็นเกียร์ manual ได้นะ อยากลูกค้าอยากจะ racing นะ ก็ปรับเปลี่ยนเกียร์ที่ตัวเกียร์ตรงนี้ได้เลย แต่ว่าต้องเอาเกียร์เนี้ยมาผลักมาที่ตัว M ก่อนนะ ถึงจะกดปุ่มบวกลบได้นะ ก็เป็นการปรับเปลี่ยนเกียร์แบบ อยากจะ racing อ๋อขึ้นแซงขึ้นเขาอยากจะมีแรงบิดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ใช้กำลังสูงสุดของตัวเครื่องยนต์นะ ก็ใช้กันได้เลยนะครับ ก็วันนี้ขอมานำชมในส่วนของรถแต่งทั้งหมดนี้ที่ลูกค้าเขาอยากที่จะออกรถแล้วก็ขอจัดเต็มทั้งหมดนี้นะครับ ถ้ายังไงวันนี้ก็ถ้ามีตัวใหม่ๆยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะขอมาอนุญาตเอ่อนำชมอีกกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน วันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูรถสวยๆกันคันต่อไปนะครับ ถ้ามีอะไรสอบถามก็โทรมาได้เลยนะครับ logford นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
พี่พี่ทำอย่าง
คลิปคันเหลืองสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อันนี้เขาไม่ใส่ขาข้างเลย
ใช่แต่เมื่อคืนไม่มีกลับค่ะ